บาดแผลจากสะเก็ดระเบิดที่ขาของเด็กชายกูอามีจอหลงวัย4 ขวบยังคงสร้างความหวาดหวั่นให้ครอบครัวหลังลูกชายคนเดียวของบ้านถูกระเบิดขณะเดินทางมาซื้อของที่ร้านขายของชำหน้าที่ว่าการอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาซึ่งเป็นหนึ่งในเหตุรุนแรง5 จุดที่เกิดขึ้นพร้อมกันเมื่อวานนี้ ครอบครัวของเด็กชายกูอามีบอกว่าแม้อำเภอบันนังสตาจะเกิดเหตุบ่อยครั้งแต่ก็ไม่คาดคิดว่าจะตกเป็นเป้าหมายจากการสร้างเหตุก่อกวนหรือความขัดแย้งทางการเมืองใดๆ
กลางคืนอะไรอย่างเงี้ยเราแบบเราต้องใช้ชีวิตระวังยังไงบ้างเหมือนที่บันนังสตาเองก็เกิดเหตุการณ์บ่อยเลย
ผมก็ใช้ชีวิตแบบปกตินะครับแต่ว่าเมื่อคืนดูลูกไม่ได้ตกใจครับ
ไม่แตกต่างไปจากนายมาดาโอสเต็งกูแวร์ที่รอดชีวิตจากเหตุระเบิดขณะนั่งหน้าร้านขายของชำบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้รู้ว่าทุกคนสามารถตกเป็นเป้าหมายก่อเหตุได้ตลอดเวลาจึงต้องระวังตัวแต่โดยส่วนตัวไม่เชื่อว่าเหตุการณ์ครั้งนี้จะส่งผลต่อการออกไปใช้สิทธิ์ลงประชามติเพราะความตื่นตัวทางการเมืองของคนในพื้นที่ที่มีมาก
แต่มาวันนี้เรารู้แล้วว่าทุกคน อยู่ในความไม่ปลอดภัยทุกคนมีสิทธิ์ที่จะต้องถูก ระเบิดถูกยิงถูกอะไรทุกคนมีทุกคนมีสิทธิ์ ที่จะต้องมาโดนเหตุการณ์ที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องไม่เกี่ยวกัน
เหตุก่อกวนใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาโฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4ส่วนหน้าเชื่อว่าเป็นฝีมือของกลุ่มต่อต้านที่ต้องการบิดเบือนเนื้อหาร่างรัฐธรรมนูญและสร้างความรู้สึกร่วมด้วยการใช้ศาสนาเป็นเครื่องมือซึ่งถือเป็นการเติมเชื้อไฟให้สถานการณ์และยังทำผิดกฎหมายเลือกตั้งจึงต้องจับตามองความเคลื่อนไหวของกลุ่มก้อนทางการเมืองในพื้นที่
เป็นการเติมเชื้อไฟ ของความรุนแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพราะจากพฤติกรรมดังกล่าวนั้นนำไปสู่การฉกฉวยโอกาสของกลุ่มคนร้ายในการสร้างสถานการณ์ความรุนแรงที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อพี่น้องประชาชนและพื้นที่
ขณะที่การรักษาความปลอดภัยในการเดินทางมารับอุปกรณ์และหีบบัตรใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้วันนี้เป็นไปอย่างเข้มงวดโดยเฉพาะในพื้นที่เสี่ยงเพื่อสร้างความมั่นใจให้เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยลงคะแนนโดยสถานที่รับหีบบัตรส่วนใหญ่จัดขึ้นณที่ว่าการอำเภอซึ่งจะมีการตรวจสอบยานพาหนะที่เดินทางมารับหีบบัตรอย่างละเอียดส่วนระหว่างการขนย้ายอุปกรณ์ลงคะแนนได้ใช้กำลังตำรวจและอาสาสมัครรักษาดินแดนคุ้มกันตลอดเส้นทางขณะที่เส้นทางในพื้นที่เสี่ยงได้จัดกำลังทหารดูแลบริเวณด่านตรวจต่างๆอย่างเข้มงวดเพื่อจำกัดเสรีการเคลื่อนไหวของกลุ่มแนวร่วมที่อาจสร้างเหตุก่อกวนก่อนการลงประชามติในวันพรุ่งนี้ tichila phuttasarphan ไทย PBS รายงาน